หลานช,านช,านชาน้างเลนช้างเลนช้างโคตรรอเลยซิมอนเป็นนักกีฬาของอ่าอำเภอเมืองยูนะผู้ใดดีใจได้ยัยก็ได้มูลโรฟ้ามูลมูนโอ้มูนอมูนอ๋อเด็กยกอีซาโนอีฟิล์มินแมนอีโมโรนยกฟิตทินยูทูบยกเซย์าว่าดูเยตส์นีดละลออรอบ่ารอว่า ตอนตอนมีหน่อยมาที่แรกนะพีเ้แค่นี้เด้กยกพอตอมมาเฟอร์โรยกทักพเฟเด่อฟสตาก้งนะคอมเาเรโซมี่ยังไตกปลาได้เด๋ยกเวเบเรต้าสมยกฟิสกาสอด,ดูคอมบาบอกอนนอก็เมยันที่เไม่ยกเนี่ยถามวานจำได้บอกตอนใช้มาอยู่มหามาเมืองน,นี้ที่แรกนะตกปลาได้ปลาปลาขาวหน่อยยาน,าน้ำกล ดูเ yup. <c bio> ดต้า oh, มีฟิสอยาเซย์ม so ร <c oughs> um, ี่ไงดูาทกคนฮเดี๋วฟสต์กองสักกเลียงนะอินเดียเดี๋ยวสาหฟิสตาอยตลุลิเซนดูคอมอ่ตกไปที่แรกเนาะยาน้กดมีเนห่อยเดี๋ยวนี้มีนหน่อยสิดญาน้่กดเขาคิดเบิ่งเด้อคิดเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อหัวเน่เบิ่งหัวมีนห่อยเด้อกความสุขยพอตาว่า